กลุ่ม บี.อาร์.เอ็น. ออกแถลงการส่งสารไปถึงรัฐบาลไทย 10 ข้อนะคะ หลักๆแล้วเสนอให้หันมาใช้เวทีพูดคุยสันติสุข สานต่อกระบวนการ JCPPP ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ หนังสือแถลงการกลุ่ม บี.อาร์.เอ็น. ส่งสารอวยพรชาวไทยมุสลิม เนื่องในวันฮารีรายออิดิลอัฎฮาซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะแล้วก็ยังส่งสารไปถึงรัฐบาลไทย 10 ข้อ เรียกร้องให้เปิดเวทีพูดคุยสันติสุข สานต่อกระบวนการ JCPP หรือแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวม ที่คณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยและ บี.อาร์.เอ็น เคยเห็นชอบใน 3 หลักการ คือการลดความรุนแรง การปรึกษาหารือกับประชาชน และการแสวงหาทางออกทางการเมือง ในแถลงการ บี.อาร์.เอ็น อ้างว่ารัฐบาลไทยภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรไม่เคยมีนโยบายหรือภูมิปัญญาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในปาตานี ไม่แสดงความมุ่งมั่นที่ชัดเจนต่อกระบวนการเจรจาสันติภาพทำให้กระบวนการพูดคุยหยุดชะงักและฆ่าชีวิตผู้คนล้มตายและบาดเจ็บจำนวนมากแต่รัฐบาลไทยปัจจุบันยังไม่จัดตั้งคณะเจรจาและยกเลิกโครงการปี 2561 ทำให้กระบวนการเจรจาสันติภาพเป็นไปในลักษณะนิ่งเฉยและไม่จริงใจในการแก้ไขข้อขัดแย้ง ผู้อำนวยการศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้มองว่าสัญญาณที่ฝ่าย บี.อาร์.เอ็น ส่งออกมาก็เพื่อต้องการจะใช้เวทีการพูดคุยเจรจาเป็นทางออกแก้ไขปัญหาเหตุรุนแรง หากรัฐบาลยังลังเลไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการแต่ควรให้มีการพูดคุยระดับประชาชนหรือเปิดโอกาสให้มีการเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมค่ะเพราะว่าเสียงของภาคประชาสังคมในพื้นที่พุทธและมุสลิมต้องการให้เกิดสันติภาพในพื้นที่
แต่ควรจะเปิดโอกาสและเปิดเวทีในการพูดคุยระดับประชาชน ข้างล่างนะครับสามารถจะทำได้หรือเปิดโอกาสให้มีการ เคลื่อนไหวในภาคประชาสังคมเนี่ยข้างล่างนะฮะซึ่งควรจะมีเพราะว่าเสียงของภาคประชาสังคมเนี่ยนะฮะเสียงของประชาชนในพื้นที่เนี่ยทั้งพี่น้องพุทธทั้งมุสลิมเนี่ยนะ ประสานไปในทางเดียวกันที่ต้องการให้เกิดสันติภาพ
บรรยากาศก่อนถึงวันฮารีรายออีดินอัตฮานะครับชาวไทยมุสลิมจังหวัดยะลาครับออกมาเลือกซื้ออาหารคาวหวานเพื่อเตรียมไว้สำหรับนำไปประกอบอาหารนะครับจัดเลี้ยงคนในครอบครัวญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆที่จะมาร่วมเฉลิมฉลองครับ
ขณะที่ร้านจำหน่ายเสื้อผ้า หมวกรองเท้า ทองรูปพรรณเต็มไปด้วยประชาชนที่นำบุตรหลานมาเลือกซื้อเตรียมสวมใส่ในวันฮารีรายอพรุ่งนี้ค่ะท่ามกลางมาตรการการรักษาความปลอดภัยตำรวจภูธรจังหวัดยะลาปล่อยแถวตำรวจทหารและฝ่ายปกครองกว่า 110 นายดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลา